สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกระแตน้อยมาแล้วค่ะ
บ่าวกำมาแล้วครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้กระแตน้อยได้ตำสะตอกุ้งสุก กุ้งสดพร้อม มีเทิงสุกเทิงสด เอาได้ผักกาดคอดแล้วก็มีผักกาดหอมมากินกับ ฮ้วย
ทางนี้
มีอัน
ถั่วพู
ถั่วพูนำ
<laughs> มีถั่วพูนำครับมื้อนี้
<laughs> ลืมถั่วพู เอามากินนำกันเด้อค่ะ
มาครับมาแซ่บๆนำกันครับ โอ้
ปลาร้านัว
ซิมก่อน
นัวมาอีกแล้ว <laughs> ขออนุญาตใส่มือค่ะพี่น้อง <laughs>
ผักกรอบดีเนาะ บ่าวกำใส่บ่วง
เม็ดสะตอ มันๆเนาะ
เนื้อกุ้ง ยำกรุบๆดีขนาด
หวานๆ
นี่ทดเอาสะใจ
สดแล้วมันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้อ
ผู้แก่เป็น
สดเอา
เม็ดสะตอ
ใส่สะตอ
โอ้ใส่กับเม็ดสะตอ
แซ่บกินกับผักสดๆ
นี่แหละ
มาทางนี้ กุ้งสุก เมนูตำอีกแล้ว <laughs> ข้างหลังเหลื่อมบ่ มันมีตัวดองก็มี ดองซีอิ๊ว
มื้อนี้นั่งอยู่ ข้างกอไผ่นะครับหันหลังใส่กอไผ่ครับ <laughs> กอไผ่ข้างสระ ก็อยู่ข้างเรือนล่ะครับ โอ้ย
ตุ๋ยน้ำปลาร้านัวๆ
<laughs> เอาตัวสุกให้
กุ้งสุก
ขอตัวพี่น้ำหวานนี่หวานเด้
ยำใส่กับอันสะตอ มันๆ หวานๆมันๆเข้ากัน ตัวดอง ใบคนละสีอยู่
ตัวดองก็มีบ่
แซ่บ หวานๆแซ่บๆ
ตัวดองเด้ อืม
เดี๋ยวส่อง เนื้อแบบนุ่มเด้ง หวานๆ
โอ้เม็ดสะตอพี่เด้อ
อืมสดใจว่ะ
<laughs>
อืม อืม
อืม
กบอยู่ทางกลาง กบมันบ่ฮ้อง อืมมันตัวผู้มันเป็นจั่งใด
แซ่บนะ
ได้แก่จักหน่อย
แต่แก่จักหน่อย <laughs>
<laughs> แก่ใส่รถมาเต็มที่
อืม อืม เอาเม็ดสะตอที่นำ
อืม ตำใส่สะตอมันแซ่บมัน แต่ว่ากินหลายหลายกินนำกันอยู่ อยู่ไผอยู่มันพี่น้อง กินสะตอ อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอาตัวดอง
อืม จักตัววะ
อืม เอา
อืม
แต่มันต้องตัวพี่
ว่าแม่นตัวสุกบ่ล่ะ
<laughs> แต่มันต้องตัวพี่ เนาะ
นั่งกินไปนำฟังเสียงนกกันไปพร้อม สดเลยจ้ะบัดนี้ พอแล้ว <laughs> ตัวสุกบ่ได้ลวกหลาย นั่งอยู่ใต้กอไผ่ว่าแม่นกอไผ่ เสียงดังแหน่จักหน่อย <laughs> เสียงโคกคากโคกคากโคกคาก
ตำสะตอกุ้งสดมื้อนี้ครับแซ่บครับใส่กับบรรยากาศ ก็เที่ยงครับบรรยากาศยามเที่ยงนะครับเนาะใส่กับบรรยากาศดีๆมื้อนี้ครึ้มแหน่แดดแหน่มาครับ
เทิงครึ้มเทิงแดด เสียงสังกะสีก็สิอาจสิดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแหน่จักหน่อยอยู่พี่น้อง เพราะว่านั่งอยู่ข้างเรือน นั่งเอาบรรยากาศอยู่ข้างเรือนอยู่ข้างหลังบ้านมันอยู่กอไผ่ มันอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย มื้อนี้กระแตน้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ